ฝนตกรอบแลงพี่น้อง ฝนตกรอบแลง ฝนตกรอบแลงแลง ตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้บ่แม่นสิได้เห็นอันเพิ่นตกปลาบ่ เดี๋ยวป้าแอมสิพาไปเบิ่งเด้อ ถ้าเห็นเพิ่นตกปลาเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าแอมสิมาแวะเบิ่งยายเนาะ ยายลาวลงมาตึกปลาพี่น้อง พอดีเลยยายมาตึกปลา ถืกบ่ยาย
<laughs> ได้ปลานิลน้อย ได้ปลาน้อยสองตัว กุ้งบ่ ปลาซิว <laughs> เอาน้ำไปจุ่มก่อนเด้อ มันแห้ง อันนี้ โคบๆ แล้วเด้ ปลาบืนแนวใดแม่ ว้าย ปลาอะไรนั่น ปลาหลุดนะจ๊ะ โอ้ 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 ฝนลม เอ้า เอ้า ยายกระตก ลงอยู่หั่นเลยบ่ ยายก็ได้ มดนั่นแหละ มดงามนั่นแหล้ว สิกัดเบิ่ง สิไปหาเพียงมาให้ยืนบัดนี้ ได้ปลาเข็งเด้อบาด โอ้ย บ่คักเด้ยายเอ้ย ยืนมองยืนบ่คัก
ฟังสิงาโพ
แม่นบ่ ถืกบ่บาดนี้ นี่ โอ้ ส่ำนี้ละ โอ้ คักแท้เนาะยาย เออ เบิ่งเดี๋ยวเอาเข่งขึ้นมาให้ อ้าว ใส่ยากเลยเนาะ โอ้ย ทิ่มจะตับแตก <laughs> ยายมี อ้าว กุ้งสิไต่ไปบัด
ไต่เหรอ
ยายก็ปวดยังยกขนาดได้บัด ว้าย
ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
แอมเอากล้องมา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แอมไม่ไต่ไปไว้
บ่ไต่ดอก เจ้ากะสลิดมันแหละยาย เอ้า
มายกมา
โอ้ ยายเอ้ย บาดนี้คักขนาดเลย ได้ปลาดุก คัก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  เดี๋ยว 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 มันบ่ไปดอก เดี๋ยวสิหาไม้มาซักก่อน หาไม้มาซักก่อน โอ้ย ยายอยากยกละ โอ้ โอ้โห โห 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 โอ้ย มึงเอาแนวตักก่อนเด้อแม่ หั่นน่ะ กุ้งก็มี เฮ้ย เนาะ เนี่ย ยกยาย มานบ่บาดนี้ ดง ดง โอ้ ได้สองตัว
กุ้งเฮ้ย
กุ้งเนาะยาย สลิดเอายาย โอ้ กุ้งหลายเติบ นี่กุ้ง กุ้งเต้นดิ้ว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 อยู่ สลิดลงมาโฮมกันนึกว่าเจ้ากะ เออ สะดุ้งหน่อยแล้วเหมาะเจาะขนาดกับฮองนี่ อันนี้เป็นปากท่อเด้อพี่น้องเด้อ น่ะ ปากท่อในทาง นั่น ปลาเราเต้นจุกจวกจุกจวก เอาพดน้อยปกไว้ นี่ยาย เอ้ย มันบอนอยู่เนาะยายเนาะ นั่นเข้าแล้วแม่ นั่น คัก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 
มันคือว่ามันดีกว่าเนาะ
มันคือคนละแบบ ปลามันคนละแบบ อยู่พุ่นนะคะ มันถืก มันบ่ได้เป็นแนวนี้
โอ้ย บ่ถืกบาด
<laughs> ได้อยู่ตัวหนึ่ง มันลงบ่ถืกเฮ้ย ลงบ่ถืกบ่อน เอาลงให้มันถืก แหม่ เออ ขึ้นป่าของยาย โอ้ย เป็นตาสิหัวสวน ดง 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 โอ้ย ได้สามตัวบัด <laughs> ถืกบ่นะ ได้อยู่ ได้อยู่
ยกยกขึ้นเลย เอากุ้งตรงนั้นเลย
ก็บ่ทัน โอ้ย เดี๋ยว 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 บ่ นี่ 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 อุ้ย ทั้งปลาค่อปลาดุก ว้าว เบิ่ง สิตัก นั่น เห็นละบ่ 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 โอ้ย สักปลาค่อปลาดุกพี่น้อง คัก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  อ้าว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิงุ้มไว้ เอาลงกระตาก่อน <laughs> บ่ได้เอาขาตั้งมา เฮ็ดจั่งใด ชึบ แบบนี้ดีกว่า อ่ะ อ่ะ อีแม่ อีแม่ เนอ เกือบ นั่นยายบอนแล้วยาย บอนตุยๆ แล้วปลายัง อุ้ย บ่ทันบ่ ยายยังยกอีกนะฮะ เจาะ มีสองสามตัว ปลาขาว หมานไหม หมานไหม ได้สองสามตัว ปลาขาว มันบอนอยู่กองอันนั้นพวกนั้น เด้ มันบอนบุยๆ ลงมา อีแม่ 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 ออกซะเนาะ ออกซะเนาะ ปลาดุก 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 เอามา อันนั้นมาตัก ว้าว คักกะลี นั่น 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 นั่น
ค่ะ
เออ เจ้าตักบ่เป็นวะ
แม่นแล้ว แยงค่ะ
แยงมันเนาะ โอ้ย เฮ็ดจังได๋พี่น้อง บาดนี้ โอ้ย มันกลางให้ นี่ ฮะ เดี๋ยว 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 ก็ถูก ถูก ถูก น้ำมันกำลัง ถืกอยู่บ่ โอ้ <laughs> ปลาขาว มาแล้วจักยาย เฮ้ย คือโดดแท้ <laughs> อุ้ย บอนอยู่กองผมนะ โอ้ ถืกส่ำนี้แล้ว น้ำน้อยๆ หนึ่ง กุ้งหั้นเด้ บ่เอาบ่อันนั้นนะ หน้ากุ้ง มืดแล้ว มืดแล้ว บรรยากาศก็ดีพุ้นนะ ฟ้ากะฮ้องมืดแลมาอีกแล้ว โอ้ย มืดมาอีกแล้วยาย ทางฝั่งของพุ้น ป๊าด เสียงเพียงแม่ กบหรือเขียดนี่ โอ้ย เอ้า ยายยกแล้ว วินซะเนาะ นั่น ถืก ถืก ถืกอยู่ เอาใส่อันนั้นกว่าตักเอานะแม่ มันละง่ายแท้ แวบโลด แวบโลด สลิดสลิดลงมาแล้วก็แวบเอาพุ้นนะ กุ้งก็ยังมักหลายตัว <laughs> โอ้ย มีสองสามตัว
มันต้องบ่คือ มันต้องบ่คืออยู่
จักปลาหยังดอกเลย ปลาซิว แบตกะสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้เหลือ 4% โอ้ย พอดีมืด แบตจะหมดแล้ว เน็ตจะหมดแล้ว พู้นบ่อนตัวๆ อยู่ในโกนนั่นน่ะ ผู้ยายพู้น นั่น นั่น บ่อนอยู่ในหิมจะดุงเจ้าหั่น มันสิเข้าอยู่บ่ หั่นเด้ อุ้ย ปลาอะไร ปลาเข็ง ปลาเข็ง อ้าว มันสิออกแล้วแม่ โอ้ย มันเป็นเพียงมันคือไต่เก่งแท้ เออ เอานั่นแหละ สวนวับเอาโลดนั่น น่ะ น่ะ <laughs> ใหญ่ยังอะ เอาว่ามันใหญ่โพด <laughs> วางไว้โลด เท่านั้นมันบ่ออกดอกปลา เฮาย่านเจ้าหนัก นั่น นั่น แบตเบิดกลางอากาศพี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านแล้วเด้อบาด มาเบิ่งผลงานยายมีนี่ เห็นบ่คะ
แอมบ่แม่นปลาดุก
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง แป๊บเดียวเอง ได้บักหลาย
โอ้ย เห็นดิ
แม่ปลาขาวนี่งามกว่าดอกเลย โอ้ย คือฮอดอีคู่เด้อว่ามันเอาบ่ ตัวน้อยตัวใหญ่มันเอาบ่ได้
ไปคราวเดียวนึงเนาะยาย มืดแล้วจึงไป 6 โมงกว่าแล้วเฮ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าแอมแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแอมทำคลิปให้ชมต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ